นี่คือสวนสนุกแรกนะคะ ที่เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสคือมันใหญ่และสวยมาก เหมือนเราหลุดไปอยู่ในโลกการ์ตูนเลยค่ะ ใหญ่และสวยมาก เราออกกันมาแต่เช้านะคะ ถ้าตอนนี้ก็ประมาณ8โมงเกือบ9โมงแล้วค่ะ คนมารอเข้าเยอะมากในสวนสนุกเปิดนะคะ ดูสิคะว่าคนเยอะขนาดไหน เครื่องเล่นคือเยอะมากเลยนะคะ แต่เราสามารถดูตามแผนที่ได้เลยนะคะ ที่เขาให้มา เรากับสามีนะคะ เลือกเล่นเครื่องเล่นอันแรกก็คือ ชื่อจำไม่ได้ แต่ที่ต้องล่องเรือแล้วโดนน้ำอะค่ะ คือเปียกมาลอกมาแลกเหมือนลูกหมามาก สักพักก็เดินไปเจอขอเล่นแบบอะไร soft ๆหน่อยก็เลยเดินเข้ามาเล่นกัน น่ารักไหมคะ จากนั่งในถ้วยน้ำชานะคะ บทต่อจากนี้ไปคือโหดกับโหดโหดอย่างเดียวค่ะ ตอนเราอยู่เมืองไทยนะคะ เราไม่เคยเล่นที่เป็นรถไฟเหาะเลย เราเล่นมากสุดของเราก็คือจะเป็นเฮอริเคนแล้วก็ไวกิ้งมั้งคะ แค่นั้นก็อ้วกแทบแตกแล้วค่ะ